เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ นี่คือ KRM Performance ซองจะมาเป็นซองผ้า cotton nylon ripstop สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแท็ก KRM Performance อยู่ มีดเล่มนี้ผมยืมมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ของผม พี่เจ้าของที่เป็นผู้ชมเขาให้ยืมรีวิวนะครับ ซองก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งซองก็ทำออกมาได้ดูมินิมัมดีนะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Nice Guy น่าจะเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือ ปัจจุบัน Nice Guy ก็ออกมา หลากหลาย generation แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว Nice Guy Generation ที่เป็น สองพันสิบเก้า ไปแล้ว หน้าตาจะไม่เหมือนกับตัวนี้ซะทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับปรุงทีหลัง เดี๋ยวจะเทียบให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เจ้าตัวมีด Nice Guy เนี่ย ก็หัวใจหลักคือออกแบบมาเป็นมีด อี ดี ซี ที่ดูไม่คุกคามนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย ขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ในตัวนี้จะมีปลอกสีเขียวนะครับ เป็น Ranger Green หรือเป็น Olive Dark Green วัสดุที่ใช้ทำปลอกหรือฝักเนี่ยก็คือเป็น Kydex ซึ่งเป็นพลาสติกชนิดที่ทนต่อการกระแทก ขูดขีดบาด แล้วก็ตำทะลุนะครับ แล้วก็ไม่ดูดซึมความชื้นและน้ำด้วย โดยเขาจะมี eyelet rivet เจาะทะลุมาเพื่อใส่ฮาร์ดแวร์ที่เป็นสกรู ยึดกับตัวเมาส์หรือว่าตัว belt attachment ด้านหลัง ซึ่งอันนี้เขาใช้เป็นบานพับนะครับ กดเปิดก็คือกดแบบนี้ แล้วก็อ้าออกใส่เข้าไปในเข็มขัด ย้ายความหนาได้ ย้ายตำแหน่งได้ แล้วก็ย้ายฝั่งได้ด้วยนะครับ ล็อกก็แบบนี้ดันเข้าไป แล้วก็มีปุ่ม off มันก็จะกดไม่ลงก็จะอ้าไม่ได้นะครับ จะปลดล็อกก็เพียงแต่เลื่อน ถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วกดอ้า ปลอกเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันเลย ตั้งแต่ด้านซ้ายอ้อมตรงบริเวณปลายมาถึงด้านขวา ซึ่งทำให้ซองมีความแข็งแรงทนทานมาก นะครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วย ส่วนปลอกเนี่ยจะหุ้มตัวด้ามประมาณ หนึ่งในสาม ของความยาวทั้งหมด และการดึงออกคือใช้มือจับแบบนี้ แล้วดันตัวปลอกให้อ้าออกแล้วดึงมีดออกนะครับ ระมัดระวังการจับถืออย่าเอานิ้วไปขวางแบบนี้แล้วกระชากนะ เพราะว่ามีดมันจะบาดนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่เขาทำออกมาเพื่อเป็น retention นั่นเองนะครับ สเปคของมีดน้ำหนักความยาวอย่างละเอียดไปอ่านใต้คลิปและ description ได้ ส่วนลิงก์สั่งซื้อสั่งจองสั่งผลิตก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน KRM Performance เนี่ยครับ นี่นะครับ ก็คือชื่อย่อคือ KRM Performance ย่อมาจากคนรักมีด Performance ก็คือแบบมีประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้ ก็เป็นชื่อของแบรนด์มีดนะครับ ซึ่งเป็นมีดสัญชาติไทยผลิตโดยบริษัท KRM Performance นะครับ ไม่รู้เขาจดทะเบียนชื่อบริษัทอะไร แต่ว่าผมเรียกว่าเป็น KRM Performance ก็เป็นโรงมีดที่อยู่ในไทย โดยคนไทยคิดค้นออกแบบและใช้เทคโนโลยีสากลนะครับ เทคโนโลยีระดับโลกผลิต เขาจะมีวัสดุ ผลิตใบมีดอยู่ สี่ห้า ตัว แล้วก็ด้ามก็จะมีวัสดุที่เป็นธรรมชาติกับวัสดุสังเคราะห์ด้วยนะครับ ในเล่มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ stabilize ซึ่งด้ามของเขาก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ เป็น swirl หรือจะเป็นด้ามไม้ที่เป็นลายแบบนี้นะครับ ไม้ประดู่ก็จัดเป็นไม้เนื้อแข็งที่อยู่ทาง Southeast Asia ที่มีความสวยงาม มีความแข็งแรงแล้วก็มีคุณค่านะครับ สีก็จะออกน้ำตาลออกส้มๆหน่อยนะ ซึ่งก็บางคนก็จะชอบสีลักษณะนี้เพราะมันดูเป็นไม้จริงๆนะ บางคนชอบสีเข้มกว่านี้ก็พวกสาทร กระพี้เขาควาย หรือว่าจะเป็นตะแบกที่มีสีซีดกว่าครับ ตัวลักษณะทางกายภาพของมีดก็จะเป็นมีด Fix blade หรือว่ามีดใบตายคือใบพับไม่ได้ ผมจะลองวัดคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่ปลายมีดจนถึงด้านท้ายมีดอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม เซนติเมตร หรือประมาณ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ทั้งด้ามเลย ส่วนด้ามบริเวณกาดจนถึงส้นอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร หรือประมาณ ห้า นิ้ว ใบมีดทั้งหมดเลยยาวรวมนะครับ ออยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ สิบจุดห้า เซนติเมตร แต่ถ้าวัดที่คมอย่างเดียวเนี่ย อยู่ที่ราวๆประมาณ เก้าจุดห้า เซนติเมตร หรือประมาณ สามจุดหก นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ความกว้างใบประมาณ สาม เซนติเมตร หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม นิ้ว สันมีดมีความหนาราวๆ สี่ มิลลิเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนน้ำหนักทั้งซองทั้งด้ามทั้งอะไร เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใน description และ pin comment อีกที ตอนนี้เรามาดูกันที่ดีไซน์ของมีดเล่มนี้กันก่อนนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามีดเล่มนี้ออกแบบมาให้เป็นมีด everyday carry ที่ดูไม่คุกคามมากนะครับ ชื่อรุ่นก็เลยตั้งชื่อรุ่นว่า Nice Guy นะครับ Nice Guy ที่แปลว่าผู้ชายที่แสนดี ผู้ชายที่จิตใจดีประมาณนั้น ซึ่งหลักๆคือออกแบบมาให้มีดดูไม่เป็นอาวุธนะครับ ไม่คุกคามมาก คือเหมือนกับเวลาดึงมีดชักมีดออกมาแล้วใช้งานเนี่ยก็เป็นมีดที่ใช้งานแบบตัดหั่นเฉือนปอกผลไม้อะไรแบบนี้ โดยยังมีความแข็งแรงและยังคงดีไซน์ของ KRM อยู่นะครับ signature ของ KRM หลายๆอย่างก็จะถูกสอดแทรกหรือถูกใส่เข้าไปในมีดเล่มนี้ด้วยนะครับ คืออะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนของมีดก็จะมีใบมีดที่มีความยาวประมาณ สี่ นิ้วนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ด้ามก็จะรันมาถึงบริเวณท้าย ซึ่งลักษณะการออกแบบแบบนี้เขาเรียกว่า full tang ทำให้โครงสร้างของใบมีดและตัวด้ามเป็นชิ้นเดียวกัน มีความแข็งแรงมากเลยนะครับ ส่วนใบมีดจะออกแบบมาเป็นทรง drop point ซึ่งถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ สันมีดจะมีความลดหลั่นลงมาบริเวณปลาย ทำให้จุดของปลายเนี่ยสามารถจะใช้เจาะแทงได้สะดวกขึ้น และมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเมื่อใช้งาน batoning ส่วนสันจะมีความตั้งฉากประมาณนึงแต่ว่าไม่ถึงกับ เก้าสิบ degree เพราะว่าเขามีการลบความเหลี่ยมตรงนี้ทำให้ไม่สามารถจุดไฟหรือไปใช้เป็นมีดแคมป์ลักษณะนั้นได้ คมเป็นคมแบบ plain เรียบนะครับ ซึ่งก็ให้การใช้งานที่สามารถจะ draw cut นะครับ ตัดลาก slide cut push cut นะครับ ได้หรือว่าเจาะงัดอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวใบมีดเองเนี่ยจะมีการขึ้น grinding หรือว่าการลับคมแบบ Hollow grind แต่ว่า ตัวของ KRM เขาใช้ grind Hollow grind แบบ High Hollow grind คือ Hollow grind สูงจนถึงขอบบนเลย คล้ายๆ Full Flat Grind นะ แต่ว่า Hollow grind เขาจะมีความเว้านะครับ เว้าที่ข้างๆใบเนี่ยทั้งสองฝั่งแบบเว้าเข้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้มีการหั่นเฉือนตัดผ่านที่เฉียบ แล้วก็ Hollow grind เนี่ยถึงมันจะเฉียบเปราะบางก็จริงแต่ว่า KRM ก็ออกแบบให้เป็น Thick High Hollow grind คือมีความหนาแข็งแรงหลังคมด้วยนะครับ แล้วเปิดคมมาเยอะเลย ส่วนตัวคมก็จะมีด้านหน้าซึ่งสามารถใช้ draw cut แบบนี้ได้ slice ได้นะครับ หั่นผักผลไม้หั่นเนื้อเป็นมีดแบบในแคมป์ในค่ายได้ด้วย แล้วก็เป็น อี ดี ซี ที่ใช้งานผมว่ามันเป็นไซส์ที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับ ในในการพกพา อี ดี ซี ส่วนผิว finishing ของมีดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง อย่างหลักๆนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น heavy Stonewashed นะครับ ก็ป้องกันรอยขูดขีดข้างใบมีด เพราะว่ามันเป็นรอยอยู่แล้วนะ ถ้าลองสังเกตดูก็จะเห็นว่า ผิวใบมีดก็จะเป็นหลุมเล็กๆๆๆเป็นรอยขีดๆทั่วเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยลดแสงสะท้อนได้ประมาณหนึ่งนะครับ เลเซอร์ตัวนี้ก็จะยิงว่าเป็น KRM Performance ไว้นะครับ ด้านด้านนี้ก็เหมือนกันนะ KRM Performance รอยพวกนี้ก็จะช่วยลดร่องรอยจากการใช้งานเพิ่มเติมภายหลังนะครับแล้วลดแสงสะท้อนประมาณหนึ่งด้วย ซึ่งด้านบนเป็นซาติน ด้านข้างเป็น Stonewash แล้วก็จะมีรุ่นที่มันทำผิวเป็น Live Color นะครับ คือเป็นสีแบบออกซิไดซ์สีดำๆนะครับด้วย ซึ่งอันนั้นก็จะแพงกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย นะ ตัวนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ด้านล่างตรงนี้ที่กาดนะครับ หรือว่าเป็นชอยเล็กๆเนี่ย ตรงนี้ทำไว้ด้วยนะครับ ซึ่งในรุ่นเก่านะครับ สองพันสิบเก้า เนี่ยจะไม่มีตัวรูนี้ แล้วก็ชอยตรงนี้กับโครงสร้างของด้ามจะไม่เหมือนกันนะครับ รูนี้ออกแบบมาเพื่อมัดเชือกนะครับ ทำเป็น handguard มัดหน้ามาหลังเนี่ยร้อยเชือกพาราคอร์ดก็จะเป็นตัว handguard ไม่ให้หลุดมือ อีกอันนึงก็คืออาจจะไว้ทาบกับไม้หรือว่าท่อนเหล็กแล้วก็มัดนะครับ เป็นหอกเป็น spear ได้ ในกรณีใช้งานฉุกเฉิน ส่วนด้ามเนี่ยจะยึดไว้ด้วยตัวหมุดยึดนะครับ เป็นทองเหลืองกับสแตนเลส สองจุดด้านหน้าตรงกลาง ส่วนด้านท้ายจะมีรู lanyard สองรู ซึ่งในรุ่นเก่าก็จะมีแค่รูเดียว รุ่นใหม่เขาจะมีสองรู แล้วจะมีรูตรงนี้ รวมทั้งหมดสามรู ด้านล่างก็จะมี finger groove แล้วก็ด้ามจะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ ผิวก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ไม้เนี่ยก็คือเป็นไม้ stabilize คือผ่านการไล่ความชื้น แล้วก็อัดน้ำยา epoxy acrylic resin อัดเข้าไปแทนที่น้ำและความชื้นทำให้ไม้มีความเนียนแกร่ง แข็งแรงมากกว่าเดิม การขัดเนี่ยก็ใช้คนขัดนะครับ นั่งขัดทีละชิ้นเลยนะ ผมไปดูงานที่โรงงานมาแล้วด้วยนะครับ คือแบบนั่งแต่งทีละคนทีละชิ้นเลย ส่วนด้านในก็จะเป็น slab วัสดุสังเคราะห์ที่ทำให้ไม้กับเนื้อโลหะมันแบนชิดกันแล้วก็แนบเนียนนะครับ ไม่มีการปูดโป่งออกมา การเก็บงานทำได้ดีแบบสุดๆเลย คือจับแล้วไม่รู้สึกกระดากมือหรือรู้สึกแบบสะดุดอะไรเลยนะครับ วัสดุผลิตใบมีดรุ่นนี้ใช้ Bohler k หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หรือว่า เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็น Alloy to Steel ที่มีความเด็ดโดดเด่นนะครับในเรื่องของการต้านทานการกัดกร่อน ที่ไม่ได้สูงมากนัก แต่ KRM เนี่ยออกแบบแล้วก็พัฒนารวมถึงใช้กรรมวิธีพิเศษนะครับที่ทำให้ตัว Bohler k หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ตัวนี้มีการต้านทานการกัดกร่อนหรือว่าทนสนิมที่ดีขึ้นกว่าทั่วๆไป แล้วผมลองใช้โลหะตัวนี้แล้วนะครับ ก็จริงๆอย่างที่เขาบอกเลยนะครับ อย่างน่าแปลกใจด้วยว่าเออมันเป็นสนิมน้อยแล้วก็ช้ามากด้วยนะครับ ส่วนคุณสมบัติด้านอื่นก็คือจะเป็นการยืดหยุ่นนะครับของเนื้อโลหะที่มีความแข็งด้วยแล้วยืดหยุ่นด้วย แล้วก็ต้านทานการเสียดสีที่ดี คือไม่ไม่เสียคมง่ายนะครับ คมนานนั่นเอง แล้วก็การลับก็ลับไม่ได้ยากมากนักนะครับ ส่วนท้ายมีดออกแบบมาเป็นแบบแบนๆนะครับ สามารถใช้ตำหรือใช้กระแทก หรือว่าแม้กระทั่งใช้จับแล้วกระแทกแบบนี้ก็ยังใช้งานได้ด้วยนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามที่ถูกขยายความยาวมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ความหนาของด้ามก็บางลงเพราะว่าเนื้อโลหะเนี่ยบางลงด้วยนะครับ แล้วก็ปลายมีดก็ ยาวมาถึงตรงนี้แล้วก็ลดความหนาลงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งทำให้มีดเนี่ย จับถนัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วน้ำหนักรู้สึกจะเบาขึ้นนะครับ แม้ว่าขนาดความยาวของเขาจะยาวมากขึ้นก็ตาม ซึ่งผมชอบมากเลยในมีดรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวเองผมรู้สึกว่าผมก็สนใจและอยากจะซื้ออยู่นะครับ ตัวนี้แต่ว่ามันหมดสต็อกอยู่ ตอนนี้ก็ต้องรอผลิต restock อีกทีหนึ่ง แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ซื้อแค่เล่มเดียวด้วย น่าจะซื้อหลายเล่ม แล้วก็คิดว่าจะให้เป็นมีด อี ดี ซี ของเพื่อนสนิทผมด้วยนะครับ คือซื้อให้เขาเลย ให้เขาใช้นะครับ ว่ามันดีไหม นะครับ คราวนี้โบนัสท้ายคลิปมาดูเทียบกันกับตัวก่อนที่ผมเคยรีวิว ซึ่งเล่มนี้เป็นของผมเองนะครับ ด้ามไม้เนี่ย KRM จะผลิตหลายไม้น่าจะมีไม้มะเกลือนะครับมะพร้าว ebony นะครับ มีไมคาต้า มี จี สิบ มี จี สิบเอ็ด มีไม้ประดู่ แบบนี้นะครับ ทั้งเป็นปุ่มทั้งเป็น swirl แบบนี้ หรือว่าจะเป็นตะแบกตะแบกเสือตะแบกหิน เยอะมาก มีเยอะแยะมากมาย และอาจจะมีไม้อื่นๆที่ยังไม่เป็นที่รู้จักหรือว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่า KRM เลือกวัสดุพรีเมียมมาผลิต แล้วก็ไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรงคุณค่าทางธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ คราวนี้เราลองเปรียบเทียบ one on one เลยนะหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ว่า สอง เล่มนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยพิจารณาคร่าวๆแล้วจะสังเกตได้เลยว่ารุ่น สองพันสิบเก้า เนี่ย อันนี้ของผมนะครับ ผมซื้อมือสองมา สองพันสิบเก้า เล่มนี้หลักๆเลยที่มีความแตกต่างเลยเห็นได้ชัดคือความยาวของด้ามกับตัวใบนะครับ ตัวด้ามเนี่ยจะมีความยาวที่น้อยกว่านะครับ สั้นกว่า แล้วก็ใบก็จะสั้นกว่าด้วยนิดนึงนะครับ แต่โครงสร้างผ่านๆดูผ่านๆจะคล้ายๆกัน คือมันเป็นเหมือนรุ่นรุ่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสอง อ่ะ จริงๆอาจจะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันก็ได้ แต่ปัจจุบันก็ยังปี สองพันยี่สิบสาม ที่รีวิวนี้ก็ยังคงเป็นโฉมนี้อยู่นะครับ เขาจะมีการปรับปรุงด้ามที่เพิ่มสัดส่วนความยาวด้ามมากขึ้นทำให้จับกระชับสำหรับคนที่มือใหญ่หรือต้องการจะขยับ ท่าทางการจับอิริยาบถการจับนะไปหน้าไปหลังได้มากขึ้น ความหนาของด้ามก็ลดลงเพราะว่าตัวโลหะเนี่ยเขาลดความหนาลงนะครับส่งผลให้มีความคล่องตัวมากขึ้นน้ำหนักเบาลงแล้วก็ยังมีความทนทานเหมือนเดิมใบก็จะมีความบางเล็กลงเรียวลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ความยาวของปลายใบก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ แต่ความหนาเนี่ยลดลงเยอะเลยตัวนี้หนาประมาณ ห้าจุดห้าถึงหก มิลประมาณ ห้าจุดห้า มิลตัวนี้ประมาณ สี่ มิลบางลงนิดเดียวนะแต่ว่า ความยาวด้ามแล้วก็ความยาวใบก็ลดลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราลองเทียบความยาวใบจริงๆแล้วเนี่ยสังเกตดูว่ามันก็จะเกือบเท่ากันเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่มี finger choil ที่มันเป็นรูนะครับจะเป็น dent เล็กๆแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกันแต่เขา ออกแบบมาให้มีความต่างกันส่วน grinding เนี่ยรุ่นเก่า grinding จะไม่สูงมากเท่ากับรุ่นปัจจุบันรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับสองพันยี่สิบสองเนี่ยเขาจะ grind จนถึงบนสุดทำให้สไลด์ผ่านได้ดีกว่าอันนี้มันจะเหมือน Hollow grind ที่คล้ายๆ Saber grind นะครับ แล้วก็รูที่ท้ายนะครับในรุ่นเก่าจะมีแค่รูเดียวรุ่นใหม่จะมีสองรูซึ่งใช้งานได้ยืดหยุ่นมากขึ้นพื้นที่ grip ตรงบริเวณที่เป็นไม้ก็มากขึ้นนะครับตัวนี้เป็นประดู่ปุ่มนะครับ สีออกส้มๆหน่อยเนาะส้มๆแดงๆนะครับตัวนี้เป็นประดู่ swirl นะประดู่ลายประดู่ปุ่มหรือว่าจะเรียกว่าไม่ใช่ประดู่เสือประดู่ swirl เป็นคลื่นนะครับอันนี้เป็นประดู่ปุ่ม นะครับส่วนตัวผมก็ชอบทั้งสองนะครับแล้วก็มีเล่มนี้แล้วก็อยากจะซื้อเวอร์ชันนี้แต่เป็นไม้อื่นหรือว่าเป็นแบบอื่นมาด้วยนะครับนี่ก็เป็น KRM Performance Nice Guy สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่เป็นโฉมปัจจุบันตอนรีวิวนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ยังเป็นโฉมนี้อยู่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาอะไรนะครับก็เป็นมีดที่น่าสนใจอีกเล่มหนึ่งแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นมีดที่ ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็หน้าตาดูไม่คุกคามเลยนะนี่คือหัวใจของการออกแบบขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะเราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.